เกือบเลิก โทรง้อหมด 500,000 เปิดเรื่องเดียวที่เคนไม่ยอมภรรยา เรียกได้ว่าเคนธีรเดชพระเอกชื่อดัง โดยเคนได้เผยถึงชีวิตรักกับภรรยาหน่อยบุษกร ชีวิตจริงจีบกันยังไง หน่อยย้อนวันวานวันหวานเล่าว่า เคนมีมุมเชยบ้าง ใช้มุกเล่นกีตาร์ร้องเพลงเธอคือความฝัน และอีกหลายเพลงจีบภรรยา หน่อยบอกว่าอารมณ์ตอนนั้นได้ฟังถึงกับคิดในใจร้องเพลงอะไร เคนได้เผยความในใจจีบภรรยาว่า เราคุยด้วยกันแล้วสบายใจ เราอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วสบายใจ เราเป็นตัวเองได้ไม่ต้องประดิษฐ์มาก เพราะเราเป็นคนง่ายๆ เราเป็นแบบนี้ได้เลย ก็ไม่รู้ คิดเอาเองว่าเขาคงรับเราได้ ตอนนั้นอายุ 23 ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน เหมือนเด็กแอนตี้ว่าทำไมต้องแต่งงาน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่จริงใจกับเขานะ เรา 30 แล้วตอนนั้น เราต้องหาความมั่นคงในชีวิตแล้ว เราจะมาเด็กๆลอยไปลอยมา คบกับคนทั่วไปเราก็ไม่อยาก เคยบอกเลิกสามี ไปบอกเขาว่าเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้ว เป็นพี่น้องกันแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้อนาคตจะยังไง คบกันปีหนึ่งเธอมาบอกเลิกฉันกลางคัน หรือปีที่สองเธอมาบอกเลิกฉัน เป็นพี่น้องกันดีกว่า เขาก็บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้น ถ้าจะเลิกก็ให้เลิกที่เขาไม่ดี อย่ามาเลิกเพราะว่าจะไปต่อไม่ได้ ให้โอกาสเขาหน่อย เคน วันนั้นเขาพูดถึงเรื่องอายุ เหตุผลเรื่องวัย เลยบอกไปว่าไม่ได้เป็นไร แต่อย่าเลิกกันเพราะอายุ ถ้าจะเลิกให้เลิกเพราะเป็นคนไม่ดี ทำอะไรที่เขาไม่ชอบ จะเลิกเพราะเราอายุต่างกันมันไร้สาระ บอกเขาไปแบบนี้ ก็บอกให้ดูไป คบกันไปแบบนี้แหละ โทรง้อกันข้ามประเทศ ตอนนั้นอยู่อังกฤษ ค่าโทรศัพท์มา2ล็อต ตอนนั้นยังอยู่บ้านกับคุณแม่ พอสิ้นเดือนแม่ถามว่าเคนเกิดอะไรขึ้น ค่าโทรศัพท์ 500,000 ต้องโทรเคลียร์ไง สมัยก่อนอยู่เมืองนอกจะโทรมาเมืองไทย ต้องโทรผ่านโอเปอเรเตอร์กลางด้วย ยอมภรรยาทุกเรื่อง แต่มีเรื่องเดียวที่ไม่ยอม เป็นคนยอมภรรยาทุกเรื่องเพราะแพ้ทาง ยกเว้นเรื่องงาน เราต้องพูดในสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้ละครออกมาดี โดยเล่นละครที่ภรรยาเป็นผู้จัด เคนเคยคิดนอกลู่นอกทางบ้างไหม เคย ส่วนเรื่องปาร์ตี้กับเพื่อนก็ไป ถ้าอยากไป หลังๆก็น้อยลงแล้วอยากอยู่บ้านมากกว่า